ติดโควิดพลิกชีวิต สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ ภาวะล็อกดาวน์ลอนดอนทำให้เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น หลายคนจิตตก หลายคนสงสัยว่าตัวเองติดเชื้อโควิด แต่ไม่สามารถเดินเข้าไปขอตรวจที่โรงพยาบาลได้ ประเทศอังกฤษมีกฎ ระเบียบ และขั้นตอนการขอใช้บริการสาธารณสุข วันนี้เอ้เล่าเรื่อง นัดคุยกับคุณ Ananya Lewis หรือพี่ยาย่า หญิงไทยที่มีโรคประจำตัว เธอโชคดีที่ได้รับการตรวจเชื้อไวรัสโควิดที่โรงพยาบาล แต่เธอโชคร้ายที่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าการติดเชื้อครั้งนี้ของเธอทำให้สุขภาพของเธอดีขึ้น เราไปพบกับเธอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยาย่า
สวัสดีค่ะน้องเอ
ถ้าเราต้องการจะไปตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดนะคะ ที่โรงพยาบาล มันเป็นเรื่องที่ยากมาก พี่ทำยังไงถึงได้ไปตรวจเชื้อโควิดที่โรงพยาบาล ช่วยเล่าให้เอ๊ฟังหน่อยค่ะ
พี่เป็นภูมิแพ้คือจมูกพี่หายใจไม่ออกก็คือเป็นโรคบ้านเราเขาเรียกว่าริดสีดวงจมูกแต่ที่นี่เขาเรียกว่าพอลิปแล้วก็พี่เป็นโรคไอประมาณ3 ปีแล้วค่ะพวก โรคประจำตัวของพี่เราเป็นโรคประจำตัว แล้วก็กลัวโควิดก็ไม่รู้ว่าพี่เป็นอะไรพี่เป็นเขียวเป็นจ้ำเป็น เหมือนยุงกัดนิดๆแดงๆตามร่างกายของพี่ ตอนแรกพี่ก็คิดว่าคงจะเป็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเม็ดเลือด มะเร็งหรือเปล่าเราก็ให้คำถามตัวเองนะเพราะว่า ความกังวลใจของตัวเราเองเราก็สำรวจตัวเองตลอดเวลาเริ่มที่จะ จับหัวดูซิโอ้ตัวไม่ร้อน มันก็ไม่ใช่เป็นจุดเริ่มที่จะขยายขึ้นมานะคะน้องเอคือมันจะเล็กๆเท่านิ้วก้อยมันก็จะบวมเป็นแผ่นๆขึ้นมาเอ๊ะ
ค่ะ
เป็นอะไรโทรไปบอกน้องสาวว่าโอ๊ยเป็นอะไรไม่รู้น้องสาวก็บอกว่าเฮ้ยมึงอะพี่อ้ำบอกผีฝรั่งหรือเปล่าถึงได้อ้ำใหญ่ขนาดนี้อ้ำกูเขียวไปหมดอย่างเงี้ยนี่คืออาการที่ว่าเราเริ่มที่จะสังเกตว่าตัวเองผิดปกติ ประมาณ3 วันต่อมามันก็ขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาตามแขนตามขาตามลำตัว
พอจุดมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ลามไปตามตัวค่ะ พี่ทำยังไงคะ
ผิดปกติแน่นอน 100% เพราะว่าแปรงฟันอยู่ๆก็มีเลือดไหลจากไรฟันมานิดๆไม่นิดเดียวค่ะเป็นประมาณ2 ช้อนโต๊ะ
ไม่น้อยเลยนะพี่ 2 ช้อนโต๊ะมันเยอะมากเลยนะคะ
ก็ยังคิดว่าเป็นกรามเราอักเสบหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องอะไรหรือเปล่าทีนี้เอากระดาษเช็ดชู่ลองซับจมูกดูเอ้ยมันมีอะไรเนี่ยติดมา ก็เริ่มแล้วล่ะคิดละวิตกจิตวิตกเริ่มมาละอะไรกันแน่ก็เลยปรึกษาเพื่อนที่ว่าสามีเขาเป็นคุณหมอก็เลยส่งรูปไปให้ดู เขาบอกว่า ยาย่าต้อง ติดต่อ book appointment ซึ่งไปหา GP หรือไปตรวจเลือดลองโทรก่อนอ่ะวันสายยาวนานมากเขาให้ติดต่อโน่นติดต่อนี่เขาบอกว่าถ้ามีปัญหาส่งรายละเอียดอะไรเนี้ยไปทางออนไลน์ก่อนพอดีเราไม่ได้เรียนมาสูงก็เลยโอ๊ยวางสายดีกว่าไม่อยากไปทำอะไรทั้งนั้นทีนี้
ค่ะ
call 999 ก็ไปฟังเขาแล้วก็ตกใจอีกวางสายทิ้งก็รออีก1วันก็เลยโทรหา GP ตอนเช้าเพราะ GP อยากจะ book อะไรต้อง book ตอนเช้าอะค่ะได้โทรไปหา GP ก็ถามรายละเอียด ส่วนตัวที่ว่าเราต้องให้เขารู้ว่าคนที่โทรคือใคร GP ก็บอกว่าให้รอเดี๋ยวคุณหมอก็จะโทรกลับประมาณสักครึ่งชั่วโมงเขาก็ส่งลิงก์มาอีเมลมาว่าให้เราส่งรูปภาพที่ เขียวช้ำตามร่างกายนะคะ ส่งไปให้ ก็ส่งไปให้ประมาณ5รูปคุณหมอก็เลยโทรกลับมาหลังจากที่เขาดูรายละเอียดจากรูปภาพ
หลังจากที่ GP เขาเห็นภาพของพี่เนี่ยเขาคืออยากจะให้พี่ได้ตรวจเลยใช่ไหมคะ
ตอนนั้นคุณหมอโทรมาก็ถามคุณหมอก่อนว่าอาการอย่างเงี้ยมันคล้ายๆอย่างเงี้ยเป็นอะไรเหรอคะคุณหมอก็บอกว่าเขาจะส่งไปตรวจเลือด
ส่งข้อมูลไปให้
จ้ะ
GP เสร็จพี่รออีก4วันกว่าจะได้
กว่าจะได้ booking ก็4 วันเพราะว่าตอนที่โทรไปอีกติด4วันที่เขาปิดจึงเช้าขึ้นมาก็โทรหา
อ๋อ ค่ะ
GP อีกรอบนึงเพื่อว่า จะขอ book อะค่ะทีนี้ GP ก็บอกว่าโอเคเธอไปหาฉันจะส่งเธอไปอีกที่หนึ่งก็เลยได้อีกวันหนึ่งถึงจะได้ไปตรวจเลือดค่ะผลตรวจเลือด เขาบอกว่าให้รอผลตรวจเลือด
ค่ะ
ก็ประมาณ3วันผลตรวจเลือดจะออกแต่พอดีนั่งประมาณ2ชั่วโมง มีคุณหมอก็โทรมาบอกว่าอยู่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะ
หลังจากที่ตรวจเลือดพี่ปกติแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าจะต้องใช้เวลา2หรือ3วันในการที่รอฟังผลใช่ไหมคะแต่ของพี่ยาย่านี่หลังจากตรวจปุ๊บเพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้นคุณหมอโทรมาเลยเหรอคะ
ตกใจมากถามคุณหมอเลยหนูเป็นอะไรคะทำไมอังกฤษมันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ๆเขาจะให้เราไปโรงพยาบาลมันเป็นไปไม่ได้ค่ะซึ่งในเคสหลายหลายคนที่ต้องรอคิวซึ่งอย่างต่ำ2อาทิตย์ คือฟังผลเลือดก่อน แล้วก็ถึงจะส่งเราไปโรงพยาบาลอีกประมาณ2อาทิตย์หรือ1เดือนอยู่ๆเขาบอกให้ ไปโรงพยาบาลแล้วต้องไปนอนโรงพยาบาลด้วยโควิดมันไม่ติดเราแน่ไปตรวจเลือดผลเลือดมาแล้วก็ตอนเย็นเราก็ต้องเข้าโรงพยาบาลมันเป็นอะไรที่คืองงค่ะงง
เธอจะต้องไปเข้าโรงพยาบาลนะเขาบอกพี่เลยไหมคะว่าเขาบอกผลเลือดพี่เลยไหมคะว่าพี่เป็นอะไร
ตอนที่คุณหมอโทรมานะครับยาย่าถามครั้งแรกเลยว่า เลือดยาย่าเป็นอะไรเหรอคะทำไมถึงได้ผลเร็วจังเป็นมะเร็งใช่ไหมคะมะเร็งในเม็ดเลือดอะไรหรือเปล่าคะคุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจ ผลเลือดคุณต้องไปตรวจเลือดใหม่ซ้ำที่โรงพยาบาลแต่ว่าผลเลือดคุณตอนนี้ ก็เป็นเกี่ยวกับเกล็ดเลือดอะไรประมาณนี้แต่เขาก็ไม่ได้บอกเรารายละเอียดเขาให้บอกว่า เตรียมกระเป๋าไปด้วยคือยังน้อยได้นอนโรงพยาบาลแน่
ฉุกละหุกไหมคะพอไปถึงปุ๊บเราต้องทำอะไรบ้าง
ตอนที่ไปโรงพยาบาลคือก่อนจะไปเราก็เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าอะไรเรียบร้อยไปโรงพยาบาลคุณหมอก็ให้โหวตมาว่าเป็น ward number 19ที่โรงพยาบาลเขาพยาบาลก็เตรียมห้องไว้เรียบร้อยการที่จะเข้าโรงพยาบาลที่อังกฤษนี่เป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าโควิดมันกำลังระบาดอยู่เป็นเชื้อที่อันตรายก็เลยเอาไปเก็บตัวอยู่ที่ห้องคล้ายกับห้อง VIP อะค่ะมันเป็นห้องพิเศษแล้วก็มีพยาบาลมาตอนที่มาเข้ามาก็มาบอกผลเลือดคุณหมอเข้ามาบอกผลเลือดคุณหมอเข้ามาก็คุณหมอก็ใส่แต่มาสอย่างเดียวไม่มีถุงมือไม่มีอะไรคุณหมอก็บอกว่าคุณเป็นโรคเลือดเกล็ดเลือดต่ำก็ภาษาอังกฤษคุณหมอก็บอกว่าเป็นโรค
ค่ะ
ITP เกล็ดเลือดของยาย่าเหลือแค่ 3% คืนนี้คุณต้องทำทรีทเมนต์
ปกติแล้วคนเราเกล็ดเลือดจะอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ที่ย่าย่าถามคุณหมอนะคะคุณหมอบอกว่าต้อง100 ถึง 400ค่ะ แต่
โอ้ แล้วพี่เหลือแค่3%
ใช่ค่ะ
แต่พี่ยาย่าไม่ได้มีความรู้สึกหน้ามืดอะไรเลยเหรอคะ
ไม่มีค่ะมีเฉพาะไออย่างเดียว I love you นี่ก็คือเป็นมา3 ปีแล้วค่ะ มันเป็นอะไรที่มันอยู่กับเราอะเนาะมันรักเราเกินไปมันก็อยู่นานไปหน่อยแต่เรื่องอย่างอื่นไม่มีก็คือไม่มีเวียนหัวไม่มีปวดหัววัดไข้ทุกวันวัดกับ
ค่ะ อืม
หลังมือเองทุกวันเอ้ยตัวก็ไม่ร้อน ไม่มีค่ะคุณหมอก็บอกว่าเขาจะให้ทรีทเมนต์เจาะไปทางเส้นเลือดเพื่อจะหยุดคล้ายกับน้ำเกลือค่ะการที่นอนโรงพยาบาลคุณหมอก็อธิบายว่าคุณก็จะได้รับตรวจเชื้อ HIV ไวรัสต่างๆแล้วก็โควิด -19
โชคดีเลย <laughs>
ค่ะโชคดีได้ตรวจโควิดฟรีทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้คิดว่าเป็นนะคะ
โชคดีได้ตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดด้วยแล้วผลเป็นยังไง
พยาบาลก็บอกว่าการตรวจโควิดเขาจะต้องรอผลประมาณ24ชั่วโมงขึ้นไป
เขาให้พี่ตรวจไวรัสโควิดด้วยเนี่ยวิธีการตรวจของเขาเป็นยังไงคะ
ตรวจโควิดที่นี่นะคะเขาจะมี cotton bud ยาวๆเป็นเขาก็เอามาใส่ในรูจมูกแล้วก็ล้วงไปในคอมี2อันนะคะอีกอันนึงจะเป็นเอามาข้างขาคือขาหนีบอะค่ะเอามาป้าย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 เพื่อจะเอาเหงื่อของเราไปหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่รู้
มันจะเป็นเหมือน cotton bud แต่ว่าก้านยาวๆใช่ไหมคะ
เหมือนกับ cotton bud นั่นแหละแต่เป็นก้านยาวๆนิดนึงแล้วก็จะไปใส่หลอดเก็บไว้ในแม็กอย่างดีก็เขาจะบอกว่าคือการตรวจโควิดนะคะ
แล้วเวลาเขาจิ้มลงไปในจมูกพี่อะค่ะจิ้มลงไปลึกไหมคะ
ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะคะประมาณนิ้วหนึ่งอะค่ะนิ้วข้อหนึ่งข้อนิ้ว
แล้วเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บยินดีให้เขาตรวจด้วยเพราะว่าเราจะได้ เราก็ได้เพราะว่าที่นี่การตรวจโควิดยากก็เลยบอกว่าได้ค่ะได้ค่ะ
หลังจากที่ตรวจเชื้อโควิดแล้วปกติเราต้องรอประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ24ชั่วโมงขึ้นนะคะ
เขาเดินมาบอกแบบไหน
พี่นอนอยู่บนเตียง พี่ก็จะเห็นว่าคุณหมอกำลังใส่ชุดใส่หน้ากากเรียบร้อยพลาสติก ใส่ถุงมือพร้อมพี่คิดละโอ้โหอะไรเนี่ย ทำไมคุณหมอแต่งเต็มยศเลยวันนี้นึกในใจละคุณหมอเปิดตัวเข้ามา ไม่ต้องถามเลยยาย่าถามคุณหมอเลยเห็นสภาพคุณหมอแต่งมานะคะ เต็มยศเลยค่ะใช่แน่เลยคุณหมอก็บอกว่าคุณติดเชื้อโควิดตกใจมากเลยค่ะตกใจไม่ได้ตกใจว่าตัวเองเป็น โควิด -19 ที่ตกใจนะคะเพราะว่า ก่อนจะเข้าโรงพยาบาลไปแอบหาเพื่อนมาแล้วก็คิดถึงเขาคิดถึงครอบครัวของเขาเพราะเขามีลูกน้อยแล้วเราเพิ่ง ไปบ้านเขามา
หลังจากที่คุณหมอบอกพี่อะค่ะ บอกผลตรวจว่าพี่ติดเชื้อโควิด คุณหมอให้กำลังใจพี่ยังไง
คือตอนนั้นยาย่าตกใจมากเศร้ามากค่ะคุณหมอบอกว่าอย่าเครียดให้โทรไปบอกเพื่อนอยู่เสีย ว่าอยู่ติดเชื้อนะมันยากค่ะการที่ว่าเราเป็นไม่เป็นไร แต่เราไม่อยากให้ คนอื่นซึ่งเราเป็นพาหะแล้วเอาไปให้เขาเรามีความรู้สึกว่าผิดแล้วสงสารเขาคิดมากอะค่ะเพราะเขามีลูกน้อยคืนนั้นนอนไม่หลับเลยค่ะน้องเอคุณหมอก็เลยบอกว่า ไม่ต้องตกใจ ค่อยๆแก้ไขโทรไปบอกเพื่อนว่าให้เขากักตัวดูแลตัวเองให้เขาค่อยๆสังเกตว่าเขามีอาการของโควิดไหม
คุณหมอมาแจ้งว่าพี่ได้รับเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลเขามีขั้นตอนดูแลรักษาพี่ยังไง
ลักษณะของยาย่าก็คือจะไม่รุนแรง อาการของยาย่าไม่มีอาการตัวร้อนเขาวัดไข้ทั้งคืนค่ะไข้วัดความดันทุกอย่างเขาคือยาย่าไม่มีอาการของโควิดที่ว่าได้ข่าวจากทีวีมาหรือข่าวจาก สื่อต่างๆมาว่าโควิดต้องเป็นอะไรที่ คือร้ายแรงลงปอดนะจะมีอาการตัวร้อนเวียนหัวไม่มีค่ะตอนนั้นนะตอนนั้นไม่มี
ไม่มีอาการอะไรเลยที่บ่งชี้ว่าเป็นอาการของโควิด
ไม่มีค่ะไม่มีอาการตัวร้อนหายใจอึดอัดไม่มีค่ะ ตรวจวัดทั้งคืนไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นผล
งั้นก็หมายความว่าตอนนี้ที่ทางโรงพยาบาลเขาดูแลพี่เนี่ยคือเขาเป็นห่วงเรื่องค่าเลือดของพี่มากกว่าใช่ไหมคะเขาพยายามจะทำให้ระดับเลือดของพี่สูงขึ้นอันนี้เอ๊ะเข้าใจถูกต้องไหมคะพี่
ใช่ค่ะน้องเอคุณหมอเขาบอกว่าตอนนี้ต้องสิ่งที่เขาต้องดูแลเขาต้องดูว่าผลทรีทเมนต์ที่เขาให้เรามา มันจะทำให้ระดับเลือดเกล็ดเลือด จะสูงขึ้นหรือเปล่า
หลังจากทรีทเมนต์ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ
เกือบทั้งคืนนะคะ
ระดับเลือดที่ดีที่สุดของพี่
ตอนเช้าเข้ามา แสดงความยินดีว่าเกล็ดเลือดของเราขึ้นเป็น 16 ถึง 18 ยาย่าเป็นคนที่ร่างกายเป็นคนค่อนข้างแข็งแรง การที่เราเป็น ITP หรือเกล็ดเม็ดเลือดต่ำ อาการข้างเคียงจะมีอยู่ว่าบางคนก็จะมีเลือดออกทางทวารหนัก ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีประจำเดือน บางคนก็จะไปอยู่ที่เลือดจะออกทางลำไส้ เลือดก็จะหาทางออกของเขาหรือ ขึ้นไปบนสมอง หรือว่าถ้าเราไม่ได้มาหาหมอนะคะน้องเอ
อืม
น่ากลัวมากค่ะ
ค่ะ
แต่คุณหมอบอกว่าน่ากลัวยังไงรู้ไหม ถ้าเราไปเจออุบัติเหตุขึ้นมา โดยที่ว่าร่างกายเรามีแผล เลือดก็จะออกทางแผลตัวนั้น คือเลือดก็จะไหลไปไม่สามารถหยุดได้
ตอนนั้นที่พี่มีเกล็ดเลือดต่ำคือพอมันต่ำมากๆมันก็จะหาทางออกจากร่างกายใช่ไหมคะ
ของยาย่าจะออกทางผิวหนัง ออกทางไรฟัน แล้วก็ออกทางจมูกนิดนึง ไม่ได้มีประจำเดือน และก็ไม่ได้ออกทางทวารหนัก
ค่ะ
เราก็สบายใจที่เราถึงคุณหมอทัน
นอกจากนี้แล้วพี่มีอาการอะไรอีกไหมคะ
หลังจากที่เขาให้ทรีทเมนต์นะคะน้องเอ คืนวันที่2 ตื่นขึ้นมาตอนเช้ามีอาการแปลกๆ ก็คือเราเริ่มที่คิดว่า เอ้ยทำไมห้องถึงหมุน ทานอาหารเช้าไม่ถึง3นาที เรามีอาการคลื่นไส้ปวดหัวจี๊ดขึ้นมาอาเจียนหมดเลยค่ะ ไม่มีเหลือเลย พยายามทรงตัวเองเดินเข้ามา มานอนที่เตียง ปวดหัวมากกดออดขอยาพาราจากพยาบาล เขาก็เอาพารามาให้2เม็ด เริ่มที่จะดีขึ้น พอตอนทานอาหารเที่ยงฤทธิ์ยาพารามันจะหมด อาการมันก็เริ่มที่จะปวดหัวขึ้นมาอีกรอบนึง อาเจียนหมดทุกอย่างหมุนติ้วติ้วติ้วหมดเลย แต่ เราไม่มีอาการตัวร้อนไม่มีค่ะ ตอนเย็นก็เป็นอีกรอบหนึ่ง ทีนี้คุยกับคุณหมอที่เข้ามาตรวจอาการ ก็คือคุณหมอบอกถามคุณหมอว่าขอตรวจ MRI สแกนสมองได้ไหม เพราะว่าสิ่งที่เรากลัวคือเลือดจะไปคลั่งในสมองได้ ก็คือเพื่อนให้คำปรึกษามาว่าขอคุณหมอเขา
อืม
เราจะได้สบายใจ คุณหมอก็บอกก็ได้ เดี๋ยวจะส่งตัวเราไปสแกนสมอง แล้วก็เอ็กซเรย์หน้าอก
โชคดี3ต่อเลยได้ตรวจอะไรบ้างนะคะ
หลังจากที่ว่าพบว่าตัวเองเป็นโควิด-19 พี่ได้ตรวจ MRI สแกนเพื่อดูว่าจะมีเลือดคลั่งในสมองไหม ก็คืออาการของที่ว่าปวดหัวอย่างรุนแรง แล้วก็ โควิด-19 เขาจะตรวจ ปอดให้ค่ะ
ผลออกมาว่ายังไงคะ
ผลออกมาก็ดีใจค่ะ ตัวเองไม่มีเลือดคลั่ง ไม่มีเสมหะ แต่ก็ได้ตรวจฟรี แล้วก็ปลอดภัย
อืม ตั้งแต่พี่เข้าโรงพยาบาลจนถึงวันที่พี่ออกจากโรงพยาบาลกี่วันคะ
พี่นอน4 วันกับ3 คืนค่ะคุณหมอบอกว่าให้พี่กลับบ้านได้ตอนเย็น คุณหมอให้ ยาพารามา1กล่องก็คือถ้าเรามีอาการปวดหัวเราก็สามารถทานพาราได้แล้วก็มีของแถมมา1อันก็คือใบประกาศนียบัตรนะคะ มา1ใบคือว่าเราติดเชื้อโควิด -19
เป็นลายลักษณ์อักษรบอกเราว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับเชื้อโควิด -19
ใช่ค่ะที่อังกฤษไม่ได้ตรวจโควิดง่ายๆค่ะ อยู่เป็นอยู่ต้องดูแลตัวเองกักตัวเองที่บ้านตามขั้นตอนอยู่ก็เดินเข้าไปหา GP ไม่ได้เพราะเขาไม่อนุญาตนอกจากอาการรุนแรงเกี่ยวกับหายใจไม่ออกถึงโทรหา999ในช่วงที่เป็นก็คือเราสามารถโทรหา
ค่ะ
GP ได้เขาจะให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์เขาไม่ทิ้งเราค่ะเราสามารถโทรไปหา111เพื่อเขาจะให้คำปรึกษาทางสายโทรศัพท์หรือ GP ของเราว่าอาการเราเป็นอย่างนี้แล้วนะเขาจะเป็นคนแนะนำว่าให้เราทำยังไง
ค่ะ
หรือถ้าอาการรุนแรงจริงๆเขาจะมีรถ ambulance จะมารับพาเราไปโรงพยาบาล
ในวันที่คุณหมออนุญาตให้พี่กลับบ้านพี่เป็นผู้ที่ได้รับเชื้อโควิดคุณหมอมีคำแนะนำให้พี่ปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง
ตอนที่คุณหมอบอกว่าให้กลับบ้านได้ก็เลยถามคุณหมอว่าจะให้กลับอย่างไรเหรอคะหรือจะมีรถไปส่งที่บ้านไหมหรือว่าจะให้เรียกแท็กซี่หรือจะให้กลับยังไงเขาบอกว่าให้กลับปกติแต่ว่าให้เราสวมแมสไปด้วย
คุณหมอมีคำแนะนำยังไงถ้าเราจำเป็นต้องออกไปใช้พื้นที่สาธารณะ
คุณหมอบอกแนะนำว่าถ้าเรากลับไปอยู่บ้าน <coughs> เราต้องดูแลตัวเองต้องกักตัวเพราะเราเป็นพาหะห้ามไปข้างนอกกักตัวอย่างเดียวค่ะ2 อาทิตย์
พี่ไปซื้ออาหารซื้ออะไรกินยังไงคะ
มีเพื่อนแล้วก็มีลูกก็เขาจะเอามารับไว้หน้าบ้านก็นั่งคุยกับลูกก็คือคุยกันหน้าประตูกับอีกคนหนึ่งก็อยู่ข้างถนนก็ไม่อยากให้เด็กๆเข้ามารับเชื้อของเราเนาะ
อ๋อ พี่ได้ถามคุณหมอไหมคะถ้าฉันกลับบ้านฉันอยู่คนเดียวแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันจะต้องทำยังไง
คุณหมอก็ให้ detail มาว่า <coughs> สำหรับเลือดเขาจะมี number ให้เราติดต่อไปก็คือ เขาจะลิงก์รายละเอียดเราจะอยู่ตรงนั้นแล้วผลเลือดที่ว่าทรีทเมนต์ตัวนั้นเขาจะมี number ให้เรา <coughs> ถ้าโควิด -19 คุณหมอก็บอกว่าอาการของคุณก็ไม่ถึงกับขั้นที่ว่ารุนแรง ก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆดูแลตัวเองทานพาราเซตามอลในเมื่อถ้าคุณมีอาการปวดหัวขึ้นมา
ในกรณีฉุกเฉินถ้าเรารู้สึกมีอาการหายใจไม่ออกเขาบอกไหมคะว่าเราจะต้องโทรไปหาใครหรือติดต่อเขายังไง
คุณหมอก็อธิบายว่าถ้าเราอาการที่รุนแรงหายใจไม่ออกให้เราโทร999ก็คือเรามี record อยู่เรียบร้อยแล้วเขาก็จะมารับเราหรือว่ามาเช็คเราที่บ้าน
หลังจากที่พี่กลับมาบ้านพี่มีอาการอะไรที่บ่งชี้ว่าเป็นอาการของโควิด
พี่กลับมาที่บ้านไม่มีอาการใดๆของโควิดเหลือแต่ไออย่างเดียวเพราะว่ามันอยู่กับพี่มานานแล้ว แล้วก็ตัวร้อนก็ยังไม่มีอาการแปลกๆก็คือ
อืม
ก่อนจะออกจากโรงพยาบาลลืมบอกน้องเอไปว่าผลเลือดพี่ขึ้นเป็น50ก็คือคุณหมอเขาถึงจะได้ปล่อยให้กลับมาบ้านอยู่บ้านเก็บกักตัวอยู่ที่บ้านเพราะว่า
อืม อ๋อค่ะ
ถ้าเราอยู่โรงพยาบาลเชื้อมันเยอะเกินที่โรงพยาบาลเขาไม่เก็บตัวเราไว้ที่โรงพยาบาลก็คือนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ เขาพยายามที่จะไม่ให้คนที่เป็นภูมิแพ้หรือ โรคต่างๆ ไปอยู่โรงพยาบาลนานเพราะเราสามารถติดบางโรคกลับมาได้
คนที่เป็นภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันก็จะต่ำกว่าคนปกติ ถ้าเราไปอยู่โรงพยาบาลนานๆเราสามารถที่จะได้รับเชื้อได้ง่ายกว่าคนปกติ
ในเคสของยาย่าคือ ITP ตัวนี้เกล็ดเม็ดเลือดต่ำถ้ายาย่าอยู่โรงพยาบาลจะเป็นอะไรที่เสี่ยงเพราะว่ายาย่าสามารถรับเชื้อ หลายๆเชื้อเข้ามาในร่างกายได้ง่ายมากเพราะยาย่าไม่มีภูมิคุ้มกัน ภูมิต้านทานของยาย่า หมด มันแต่เขาบอกว่าให้ยาย่ากลับมา ทานอาหารดีๆก็คือผลไม้เยอะๆอะไรที่เกี่ยวกับบำรุงเม็ดเลือดเกล็ดเม็ดเลือดเพื่อจะให้เกล็ดเม็ดเลือด สูงขึ้น
ถ้าอย่างนี้ทั้งหมดทั้งมวลการที่พี่ได้เข้าไป รับการรักษาที่โรงพยาบาลก็คือเขารักษาพี่เกี่ยวกับเลือด
ใช่ค่ะน้องเอเขารักษาโรคเกล็ดเม็ดเลือดของพี่เป็นเมนโควิดของพี่เขาแค่ให้พารามา
อื
แล้วก็ให้เรากลับมาดูแลตัวเอง
ม อืม
ที่บ้าน ถ้ามีปัญหาก็โทร 999 เพื่อจะเรียก ambulance มาดูอาการที่บ้าน ambulance มาเขาก็ไม่ได้คิดเขาก็คงจะไม่เอาเราไปก่อน เพราะ ambulance ที่อังกฤษคือเขาจะมาเช็คร่างกายเช็ค คลื่นหัวใจโน่นนี่นั่นที่บ้านเขาไม่ได้มารับเราเลย
คนที่จะเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลจริงๆคนที่ได้รับเชื้อโควิดที่ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจะเป็นคนที่critical ใช่ไหมคะที่เป็นหนักมากเหมือนกับหายใจไม่ออก
ส่วนมากนะคะเพราะยาย่าออกมาจากห้องยาย่ามาตอนที่มายืนรอฟังผลจากคุณหมอยาย่าเห็นว่าผู้ป่วยส่วนมากจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
อืม
ก็คือ เห็นเขาดูเขาก็มีพวกออกซิเจนพวกนี้ให้อะค่ะแต่ ถ้าคนที่อยู่เดินได้อะไรปกติหายใจปกติ เขาก็ณตอนนี้เขาก็คงจะให้กลับไป รักษาดูแลตัวเองที่บ้านเพราะว่าโรงพยาบาลมันเป็นสิ่งที่ว่า
อืม
เชื้อคนหลายหลายหลายโรคหลายชนิดเขาก็ไปนอนป่วยไม่สบายกัน
หมายความว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อสูงกว่าถ้าเรารักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
หลังจากที่พี่กลับมาบ้านสภาพจิตใจพี่เป็นยังไงบ้างคะ
สภาพจิตใจเข้าหมวดปกติค่ะเพราะเราได้อยู่บ้านเราอยู่ที่บ้านดีกว่าเพราะเราสามารถเดินบริเวณหน้าบ้านหลังบ้านเราสามารถไปการ์เด้นได้แต่โรงพยาบาล เราไม่สามารถที่จะเดินแบบนั้นได้ก็อยู่บนเตียงเดินเวียนเตียงเข้าห้องน้ำมันเป็นอะไรที่สี่เหลี่ยมนะคะห้องสี่เหลี่ยมเหมือน มันไม่ได้คิดว่าอยากอยู่นานอยากกลับบ้าน
อืมค่ะ
คิดถึงอาหารไทยเผ็ดๆค่ะ
<chuckles>
การที่พี่ไม่สบายครั้งนี้ พี่ซึ้งในน้ำใจของเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆใน Facebook ตอนที่มีเป็นอาการยาย่าได้เข้าไปใน Facebook อธิบายนิดๆหน่อยๆให้กำลังใจมาเพียบเลยค่ะกำลังใจจาก Facebook กำลังใจจากเพื่อนๆ จากคนรอบข้างมันเป็นกำลังใจที่มหัศจรรย์ค่ะยาย่าบอกได้เลยว่าเราต้องสู้นะคนรอบข้างเราเป็นห่วงเราชีวิตเราถึงอยู่ต่างแดนเราก็ยังมีเพื่อนๆซึ่งเราไม่ได้รู้จักด้วยซ้ำไปไม่ได้เคยเจอกับเขาใน Facebook เข้ามาให้กำลังใจยาย่าเพียบเลยค่ะ
ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของพี่ครั้งนี้อะค่ะ เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นการที่ว่าเราโชคดีหรือโชคร้ายเนาะที่ไปเป็นเชื้อโควิดจมูกพี่มีกลิ่น 100% ยังมีไอนิดๆหน่อยๆอาการของโควิดเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตรงข้ามหมดเลยค่ะ
ก่อนที่พี่จะได้รับเชื้อโควิด คือพี่เป็นโรคภูมิแพ้ พี่จมูกไม่ค่อยได้กลิ่น แล้วก็พี่ก็ไอเยอะ แต่หลังจากพี่รู้ว่าพี่ได้รับเชื้อโควิด อาการมันกลับตาลปัตร
ใช่ค่ะตั้งแต่ได้รับเชื้อโควิดมาจมูกพี่ก็หายใจปกติ แต่ตอนที่ว่าพี่นอนโรงพยาบาลพี่ก็เฝ้าสังเกตว่าทำไมคุณหมอถึงได้มาเจาะเลือดบ่อยจังเจาะประมาณวันละ 2-3 ครั้งแล้วก็เอาไปครั้งละ3หลอดหรือ4หลอดเลือดเราเอาไปทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณหมอมาอีกแล้วถามคุณหมอว่าเอาเลือดฉันไปทำอะไรเนี่ย เขาก็ไม่บอกเขาไม่บอกอะค่ะแต่เขาก็บอกว่าเขาต้องมาตรวจเรายาย่าก็คิดภาวนานะคะว่าถ้าสมมติว่า เขาเอาเลือดของยาย่าซึ่งแตกต่างจากของคนอื่นในเคสของคนอื่นคุณหมอก็บอกว่ายังไม่เจอในเคสของยาย่า เราก็ขอภาวนาว่าขอให้ผลเลือดเราได้ไปช่วยคนทั่วโลกซึ่งเผื่อผลเลือดของเรา เอาไปทำวัคซีนได้ให้ได้เหมือนที่ว่าตอนนี้ทุกประเทศ ทั่วโลกเขากำลังหาวัคซีนกันเพราะว่าโควิด -19 ยังไม่มีวัคซีนค่ะ
คุณหมอนัดพี่ไปตรวจอีกไหมคะ
คุณหมอโทรมานัดยาย่าไปตรวจวันที่ 29 อีกรอบหนึ่งแต่ไม่ได้ตรวจโควิดนะคะก็คือตรวจผลเลือด
พี่ยาย่าอยากทิ้งท้ายอะไร
ตอนนี้อาการของยาย่าก็หายเกือบจะเป็น 100% แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับที่ว่าทุกคนให้กำลังใจมา ยาย่ามาอยู่ประเทศอังกฤษนี้ก็ประมาณ15 ปีแล้วค่ะยาย่าเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นคนใต้ค่ะคนใต้ค่ะคนจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ขอบคุณขอบใจทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตอนยาย่าไม่บายก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะตอนนี้ก็คือให้แล้วค่ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกป้องคุ้มครองทุกๆคนด้วยนะคะเทวารับฟังรับชมหรือว่าเข้ามา ดูคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกคนเก็บตัวกักตัวอยู่ที่บ้านอย่าประมาทกับชีวิตเพราะว่าเชื้อโควิดตัวนี้อาจจะว่าติดมาง่ายเราก็ไม่รู้ ค่อยดูแลตัวเองและก็มันสังเกตตัวเองว่าตัวเองมีอาการผิดปกติไหม แล้วก็ล้างมือ ทาเจลใส่มัสเวลาออกไปข้างนอกก็ป้องกันตัวเองให้ดี save ตัวเองให้ดีแล้วก็ ก็ขอบใจน้องเอมาที่ว่าโทรมาสัมภาษณ์ เพื่อว่าเราได้ไปแจกจ่าย ให้คนอื่นรับทราบว่าอาการของโควิดมันไม่เหมือนกันทุกคน พยาบาลมือเลยเยอะคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ยาย่าขอบคุณสำหรับเวลานะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์
ไม่เป็นไรค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีใครอยากติดเชื้อโควิด-19 รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ